เมื่อวานไปดูงาน Sheikh Zayed Festival ไปดู pavilion ต่างๆ ไปดูบูธไปดูบรรยากาศ เพื่อที่จะดูว่าไทยจะ contribute ในงานนี้ได้อย่างไรนะครับ มีสินค้า มีการแสดง cultural performances มีบูธไทยด้วย แต่ว่าสินค้าไทยเท่าที่ดูยังไม่มาก ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถเพิ่มพูนได้ มีการแสดงของ UAE แล้วก็หลายชาตินะครับ ตาม pavilion ต่างๆ ในอนาคต เชื่อว่าน่าจะมีการแสดงของไทยเช่นกัน บรรยากาศความที่ผมไปช่วงยังไม่ดึก คนไปดึกนะครับ ดังนั้นยังไม่มีอะไรมาก ก็ดูบรรยากาศไปก่อน ได้เดินไปรอบๆ ได้ชิมกาแฟ ได้ชิมลูกเดทส์บรรยากาศอย่างที่เห็นครับ น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง Sheikh Zayed Festival.